วันนี้เรามาไกลถึงญี่ปุ่น คลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าจริงๆ แทบไม่มีสาระเลยนะ ผมพามาชมอัพกาลาดนะครับ สาขาซุกุบะ นี้ถ้าใครได้ดูนะ จริงๆ ผมมาตามล่าหาเขาเรียกว่าของหายากถึงญี่ปุ่นนะครับ ด้วยตัวเองนะ เนื่องจากว่าผมบ้า Lexus นะครับ วันนี้ผมมาล่า Lexus GSF ISF อีกหลายคัน แต่ระหว่างทางนะครับ ผมอยากมาหลายรอบแล้ว เวลาไม่ได้สักที วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมอัพกาลาดนะครับ เป็นร้านขายแล้วก็ล้อยางของแต่งรถมีหลายสาขามากในญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมนะว่าในร้านมีอะไรขายบ้าง ผมพูดตรงบางอย่างผมก็ไม่รู้ว่ามันของรุ่นอะไร ใครรู้ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Knowname ด้วยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ใครกำลังหารถ Lexus นะ ดูคลิปแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ญี่ปุ่นนะครับ เรากำลังหาของแปลกอยู่ ไปดูดีกว่าว่าอัพกาลาดข้างในเป็นอะไรบ้างครับ
เรามารอดูราคาอะไหล่กันนะครับ นี้เกียร์ Mazda นะ RX-7 5 สปีด 30,000 เยนนะครับ เครื่องท่อโอ้ GR Sport นะ เกียร์ Lexus นะครับโหจริงๆคือเยอะมากเลย อันนี้จะเป็นท่อนะ ผมกำลังหาก่อนว่ามีอะไรที่ผมเอาไปได้บ้าง Amuse Z33 น่าจะเป็นโหตื่นตาตื่นใจนี่เป็นเฮดนะครับ Honda อะไรเนี่ย FK8 นะ ผมว่าผมได้เสียตังค์แน่เลยเนี่ย Mazda นะครับ ทุกคนว่าแพงไหม อันนี้ EK9 นะ นี่สภาพปีกนี่ถือว่าโอเคนะ 50,000 เยนนะครับ มัน 54,000 นี่เบาะอะไรนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันมีผ้าหุ้มเบาะขายเลยนะครับคาโล GR โอ้ นี่เบาะ GR น่าสนนะเนี่ย เอาไปใส่อะไรได้บ้างเนี่ย โอ้แพงไหม ทุกคนว่าแพงไหม By Recaro นะครับ SR Millennium โต๊ะหมื่นกว่าบาทนะ SR4 ปีกแข็งกว่าเป็นหลัง โอ้โห นี่ก็เป็นรางต่างๆ แผงประตูต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้เป็นของอะไรไม่รู้ โอ้หลายอย่างเลยน่าสนใจจริงๆนะ รางต่างๆนะครับ ต้องมาดูว่ารถรุ่นไหนซูเปอร์โลควรเช็คราคากันดูนะ ฝั่งนี้โซนมอไซค์นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ความรู้จริงๆ โอ้ อันนี้อะไรพี่เคยเล่นปะ
ฮอนด้า
โอ้ซูซูกินะครับ นี่ไม่กี่หมื่นเองเหรอพี่
59,900
20,000 กว่าบาท
ได้รวมภาษี 65,000
จริงไม่แพงเลยนะคาวาซากิอย่างนี้อันนี้อาจจะเป็นคลาสสิกแพงหน่อย โอ้โหอันนี้200,000ก้อนต่างๆนะครับผมว่าท่อต่างๆ คนน่าจะชอบกัน เยอะมากอันนี้ผมสนใจนะเนี่ย ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย 50,000 เยนอันนี้เราลองคำนวณภาษีดูที่ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่
54890
ประมาณ12,000ค่าชิปปิ้งทุกอย่างประมาณ13,000กว่า ประมาณ14,000นะแต่ผมว่าสภาพสวยนะ นี่สวยเลยนะครับเนี่ย เริ่มอยากได้แล้ว เรามีเราก็ไม่ได้ใช้นะ นี่ไฟต่างๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนของตัวอะไรบ้าง IS อ๋อ ไม่น่าเชื่อว่าไฟพวกนี้ขายได้หมดเลยนะLexus อ๋อ IS 250ที่นี่ 8,000 เยนนะครับ โอ้ยเปิดเพลงที่ผมชอบแล้ว ส่องให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง LED นี่ BNR 33 ไฟ R33 นะครับ ราคาประมาณนี้นะ จริงๆคือ มีอะไรหลายๆอย่างเลย หล่อมาก อันนี้น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมไม่รู้คืออะไร S 2000 AV ผมว่าน่าจะเป็นฝา หรือเปล่าไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ แต่แค่ถูกมาก 5,000 เยนนี่มันไม่กี่พันหนึ่งอ่ะ โอ้นี่ Trust นะครับ Supra ดูท่อโคตรใหญ่เลย นี่พวกออยต่างๆนะครับ นี่พวกคัมโชค เบรก นี่ตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นคาปูมั้ง โหคอพวงมาลัยนะครับซูซูกิ มีผ้าเบรกนะครับ โหกล่องต่างๆเรือนไมล์ ชุดสายไฟ ซูบารุ ผมไม่รู้ว่ามันของรุ่นอะไรบ้าง ค้ำต่างๆนะครับเนี่ย ลองดูเอาละกันผมเอาจริงเรารู้ไม่หมดนะ กรองอากาศนะครับ นี่เป็นโช้คต่างๆ R1R ทานาเบ้นะ คายาบ้านะครับ โลเวอร์ ไอบัค CZCA โหถูกมากเลยอ่ะคือ อันนี้86โช้คเดิมมั้ง ผมกำลังดูว่ามีอะไรที่ผมซื้อกลับไปใช้ได้บ้างนะ RSR เรามีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ เทยิน Super Kit GR Sport นะ โอ้เยอะมาก Mono Sport นะครับพี่อันนี้เขาเขียนว่ารุ่นอะไรอ่ะอ๋อนี่เป็น ZC 33S เอาจริงผม Lacosta อันนี้จริงๆดีมากนะยี่ห้อนี้โคตรดีเลย นี่ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ โหนี่ เราต้องมาขอมา survey ก่อนนะ B14 ของ Mini Cooper เดี๋ยวให้ดูนะ WRX Bilstein นะครับ โห ถูกนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปตามสาขานี้อีกทีหนึ่ง AXU นี้น่าจะเป็น Toyota นะครับ ฝา อันนี้ฝา ER 34นะราคาเท่านี้ถูกหรือแพงครับ ผมก็ไม่รู้ทั้งหมดนะ เป็นท่อต่างๆนะครับ นี่ Abuse นะ โอ้ อันนี้ FK8 นะ Type R นะครับ 3,000 เยน ไม่กี่ร้อย นี่ GR86 BNR นะครับ ท่อต่างๆท่อตรง ของแต่ง 86 เยอะจัง อันนี้เป็น AE 86นะครับ นี่เป็นแคมนะ อันนี้โอ้ อันนี้เทอร์โบนะครับผมว่าไม่แพงเลย นี่ตัว GTR 33 นะ BNR 32 8,000 เยนเองนะครับ แต่ไม่รู้สภาพเป็นยังไงนะ ลองดูราคากันนะนี่เกียร์ผมไม่รู้เกียร์ตัวไหนนะครับดูราคาเอาเอง
ของมาสด้า
ของ Mazda แต่ไม่รู้ Mazda อะไรนะ อันนี้เป็นของแต่งพีอูตัวล่าสุดนะครับ ZW ตัวล่าสุดนี่ตัว 45,000 เยนนะ โอ้อันนี้ Project U นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ C-Pod แสนเยน50,000 20,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยว จริงๆน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย อันนี้เรามาดูฝั่งยางนะครับอันนี้ยางหิมะเหรอพี่
ยางหิมะครับผม
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ ทำไมต้องใช้ยางหิมะอ่ะพี่
เพราะว่าเวลามัน ตกหนักๆแล้วมันจะเบรกไม่อยู่เพราะดอกยางมันจะไม่เหมือนกันดอกยาง
จริงผมซื้อล้อมาเนี่ย โอ้จริงๆล้อมือสองสวยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โตโยต้านะครับ
แต่ยางสภาพดี
ใช่ยางญี่ปุ่นเขาใช้ยางกันน้อยเนาะเนี่ยดูยางเงี้ยพี่ สภาพดีมาก นี่
ยี่ห้อต้องดูยี่ห้อด้วยโตโย
โต โยไทย CRZ นะครับ นี่ ให้ดูยางเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่ง เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เอาจริงผมเข้าใจแล้วนะว่าทำไมมันเป็นสวรรค์ของคน นี่กันชนต่างๆนะครับ อันนี้ FD Mazda นะ ข้างบนเป็น ER34 โอ้มีหลายอย่างเลยครับ แหลกต่างๆ C1 หางต่างๆล้อเอาจริงผมว่าล้อแต่งล้อซิ่งเยอะมากเลยผมไม่รู้ว่าเป็นล้อ อะไรบ้างนะ อันนี้ของอะไรใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ Lake Sport Land Cruiser Prado นะครับเวอร์ชัน2 30,000 กว่า โอ้นี่คานใน Z33 อะไรพวกนี้จริงๆผมหาจากในเว็บมาตลอดเลยนะเรามาเจอของจริง ต้องดูนี่ของอะไรนะ นี่น่าจะเป็นลิ้นต่างๆ Modalista ครับ ภายใน อันนี้เป็นแก้มอันนี้ตัวโลโก้ MR2 นะครับ คือจริงๆผมว่า นี่ลิ้นต่างๆนะ ZX 100 GT2 GT3 Mazda 3 นะครับ ลิ้นต่างๆ กระจังหน้าโห นี่ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะดูกันเพลินๆนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันจริงๆ โอ้โหของเยอะมาก อันนี้โมนาลิซาตัว5อะไรเนี่ยน่าสนใจจัง พวกนี้ก็เป็นกระจังต่างๆนะครับ โอ้มีเยอะมากกระจัง BM ล้อนี่ผมไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ ให้ดูเนี่ย GTR 35นี่คือลิ้นแล้วคาลิปไอพวกสปอยเลอร์ต่างๆนะครับ นิสสัน นี่ไม่รู้ว่าของอะไร โอ้ดูราคากันนะครับ สปอยเลอร์นะ 13,000 เยน ER 34นี่ของ GTR นะครับ ดูรู้เลย นี่ GT Wing ให้ดูราคากันอีกทีนะ Advanced Racing GT นะ ออฟลึกมากนะครับ เนี่ย โอ้จริงๆผมแม่งไม่ผมเป็นคนไม่เชี่ยวชาญทางเรื่องล้อนะ CHR GR ตัวนี้ล้อประมาณ10,000 กว่าบาทนะ ไม่แพงนะ ผมว่า มีร้านแบบนี้ก็ดีนะครับ โพทันซ่า ล้อสวยมาก ต้องถามว่าตัวนี้5รู144นะ โหนี่ ใส่โตโยต้า โคตรหล่อเลย หน้า8หลัง8นะครับ ใส่ขับ4มาแน่นอน โหอยากเอาไปใส่ที่รถเล็กซัสเลย ซูเปอร์สตาร์ครับ เอาจริงผม ตัว RZ34 ผมไม่แม่นจริงๆนะเนี่ย ให้ดูแล้วกันนะครับ Vogue Emotion 58 หลัง8 Yokohama Advanced Racing นะครับ ดูราคาก่อน จริงๆเยอะมากเลย รีวิวไม่หมดจริงๆนะครับวันนี้
ผมพามาชมอัพกาลาดเรียบร้อยแล้วเนาะเอาจริงสาขานี้ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ก็มีของหลายอย่างที่ผมว่าจริงๆน่าสนใจไม่ได้แพงนะครับ ของแต่งหลายๆอย่าง เนื่องจากว่า อย่างเบาะผมว่าเบาะราคาดีนะ ถ้าคนที่ต้องการหานะครับ แต่ต้องอยู่ที่ว่า เราทำการบ้านมาก่อนหรือเปล่า จริงๆคุณผมแนะนำว่าคุณควรเข้าไปที่ Website เขาก่อนนะ คุณจะมาสาขาไหนนะครับ ลองเข้าไปหาดูว่าสาขาไหนมีสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่า ผมเคยซื้ออะไหล่จากเขาบ่อยนะครับ แต่เราใช้ การซื้อจากออนไลน์มากกว่า วันนี้เข้ามาดูก็ใครชอบรถเก่า ของยากหาแบบไม่แพงอ่ะ ผมว่าลองมาเที่ยวชมจะมีความสุข ผมมีความสุขมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า EP ต่อไปเราจะไปไหนบ้าง สุดท้ายฝากกดติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ระหว่างออกมาจากอัพกาลาดนะ เจอ Honda Prelude นะครับ อยากไปถ่ายใกล้ๆเลย เดี๋ยวถ่ายซูมให้ใกล้ๆก่อน ผมว่าสวยมากเลย ตอนนี้ ขายดีในญี่ปุ่นนะ เราเช็ค ออกแบบมาเนี่ย แต่ราคาเนี่ยเท่าที่รู้นะครับ ราคามันเทียบเท่า Type R ได้เลย แต่สวยจริงสีแดง